สวัสดีครับ พบกับช่องเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ วันนี้ก็ มาตก ที่สำนักสงฆ์ลาดหลวงหรือบ่อลาดหลวง เพราะผมดูใน Facebook ในกลุ่มตกปลานครปฐมหมายฮิตมากเลยตอนนี้ ปลาเริ่มเข้า เพราะว่าหมายนี้ก็มีคนได้หลายคนแล้วนะกลางคืนก็ได้กันเยอะ วันนี้ผมมากลางวันแล้วมาสายแล้วด้วย 3-4 โมงเช้าแล้วแล้วกลับก็ประมาณเที่ยงๆบ่ายๆก็กลับคือมีเวลาไม่กี่ชั่วโมง แล้วผมดูสภาพอากาศ วันนี้น่าจะมัน แล้วปลาฮุบเยอะก็มีนานามาบ้าง บ่อมีสองลูกนะมีฝั่งนู้นอีกลูกหนึ่งฝั่งนู้นก็มีนานามาตกเหมือนกัน แล้วตอนนี้ไม่รู้ภาพกล้องเป็นไงผมเปลี่ยนกล้องใหม่ เพิ่งจะถ่ายเป็นคลิปแรกเลยกล้องนี้ วันนี้ลง5 คัน เนี่ยดูปลาอันนี้ผมเอา ลำที่มันขึ้นลา โยนแล้วมันลอย ดูปลาขึ้นเต็มเลย เป็นลำเก่านะเพราะอาทิตย์ที่แล้วผมไปตกมาแล้วนะที่ผมไม่ได้ลงคลิปคือ ผมได้ปลานิลมาตัวหนึ่งยี่สกตัวหนึ่งผมก็เลยไม่ลงคลิปดีกว่า ไปตกมาแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ลำก็เลยเหลือก็เลยเอาลำที่เหลือมาเนี่ยปั้นเลย แล้วก็เอาที่มันเป็นลาโยน ปลาขึ้นกินเต็มเลยฮะ เนี่ยนะถ่ายสปิวถ่ายชิงหลิวนะเอาลำอ่อยๆอย่างเงี้ยเรียบร้อยเนี่ย พวกปลาตะเพียนทั้งนั้นเลยเนี่ย ตะเพียนขาวอ่ะ เดี๋ยว เรามาลองรับชมกันครับ ว่าวันนี้จะหมู่หรือจ่า ปลาขึ้นดีดี เดี๋ยวจะลองสลับตีไกลบ้างตีใกล้บ้าง เดี๋ยวคันนี้ตีไกล ตีลองไปฝั่งนู้นหน่อย โหลำแตกสนุกแล้วทีนี้ อย่างว่าลำมันเก่าแล้ว เดี๋ยวไอ้คันเล็กก่อนแล้วกันตีใกล้ๆ คันนี้ตีใกล้ๆมีตอเปล่าไม่รู้ ต้นไม้มันล้มตรงนี้ แค่นี้พอคันนี้ ของคันนี้เกี่ยวไส้เดือนไว้ ที่ ตัวเบ็ดตัวสุดท้าย ไม่ได้เลย ลำเปรี้ยวขนาดนี้เผื่อ ยี่สกเข้า สองคันเลยอ่ะ ยังไม่ทันตั้งสายเลย มัวแต่ไปตีคันนู้นไว้อยู่ ไม่รู้คันไหนกินด้วยกระเพื่อมสองคันเลย แต่ลอกตัวไหนวิ่งมาเมื่อกี้ดังกี้กี้กี้ มัวแต่ไปตั้งสายคันนู้นอยู่ไงไปโยนทิ้งไว้ตรงนู้นคันหนึ่ง ลองตีกระจายดูก่อน ไม่รู้คันไหนวะ ดึงลอกวิ่งเลย โอเคนะเมื่อกี้สปิวผมได้มาตัวหนึ่งตกเล่นๆตกรอหน้าดิน มีน้ามาเรื่อยๆนะ ที่ได้เนี่ย อันหนึ่งด้วย ข้างต้นโพ ปลาหุบใต้ต้นโพเต็มเลย มันกินลูกโพมั้ง เอ้ยต้นโพไม่ใช่ต้นไทรนี่ก็ต้นไทรนี่ หมายฝั่งโน้นจะเป็นท่อ ต่อจากคลอง แล้วก็โค้งไปนู่นสุดนู่นก็เป็นท่อต่อจากคลองเหมือนกัน นี่เบ็ดลง5 คัน ตั้งกล้องก่อนเดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อก่อน เหยื่อสปิวอะ อุ้ยวิ่งวิ่ง โหดีนะอยู่ใกล้มือ เฮ้ยหลุดเฮ้ยหลุดเปล่าวะ ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดไม่มันวิ่งเยอะ วิ่งย้อนกลับ ไม่รู้ปลาอะไรไม่เห็น โอ้ โอ้น่ะสู้เบ็ดดีด้วย อุ้ยสู้ดีด้วย ตะโกก ปลาตะโกก นะครับ แต้มที่สองโอ้แต้มแรกนี่แหละไปแต้มแรกของตะกร้อหน้าดินปลาตะโกกสายสวย เห็นไหมเนี่ยกล้องใหม่น่าจะละเอียดอุ้ยอีกคันแล้วเว้ย ไปเก็บคันนี้ก่อนนี่ เฮ้ยบดกินมากินคู่กันเลยเว้ย โอ้โหวิ่งดีด้วย โอ้ยโกกอีกแล้ว ตะโกกแต้มที่สองครับมากันติดๆเลย โอ้หล่น ตะโกกครับเอ้ย มาติดๆเลย สองแต้ม ไปตามกันต่อครับ นี่ปลากระมังเน่าสองตัวแล้วนี่อีกตัวนี่ นี่อีกตัวหนึ่ง เป็นไรอ่ะ หรือว่า ติดเบ็ดตายก็ไม่น่าใช่อ่ะ คันนี้คันเล็ก หรือว่าปลาขึ้นดีนะใหญ่ใหญ่ ปลาตกทุ่นลอยกันเยอะเห็นป่ะล่ะ ไอ้พวกนี้มันขึ้นอยู่บนผิวน้ำไง เราขี้เกียจว่ะขี้เกียจเปลี่ยน คันนี้กินคันนี้กิน เดี๋ยวแป๊บขากล้องหลุดอีก โอ้ ตายแล้วเงี้ยอยู่ไหมอยู่อยู่ อยู่ เบาจังอะ เออ ไม่มันวิ่งมาว่ะ วิ่งสวนมาเหมือนไอ้สองตัวเมื่อกี้เลย มันมาดึงเอาตรงเนี้ยเนี่ย น่าจะโกกนั่นแหละดึงแบบนี้ โอ้โหโกกตรงนี้สู้ดีเว้ย โอ้มันติดมาอย่างนี้ไง ปลาตะโกกครับไซส์ก็เหมือนเดิมเท่าเดิม เดี๋ยว ตกเรื่อยๆก็ได้เรื่อยๆแหละครับแผนที่นี่ ถ้ามีเวลานะครับตะโกกสายสวยงาม ตามมาต่อครับ ดูปลาขึ้น ปลาอะไรว่ามองไม่ทันเลย ตกเรื่อยๆมันก็ได้เรื่อยๆแล้วปลาที่เนี่ย เสียอย่างเดียวเวลาเรามันมีไม่เยอะ แต่ถ้าปลากระมังต้องเข้าไปข้างในโน่นตรงนั้นน่ะเยอะแน่เหมือนงวดที่ผมตกงวดที่แล้วที่ผมมางวดก่อน กระมังเพียบ ตกไม่เบื่อ เพราะมันไม่เงียบ พอก่อนแล้วกัน มันหน้าเดี๋ยวว่ากันใหม่ ไปไหน หลานมาร้องกลับบ้าน ขอบคุณครับสำหรับการติดตามเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ <coughs> วันนี้ก็ได้ประมาณ4ตัว4หรือว่า4ตัว ไม่ได้ถ่ายตัวหนึ่ง แล้วก็ตะโกก3ตัว ครับเวลา2ชั่วโมงหน่อยๆพอดีหลานมันร้องจะกลับบ้าน เสียดายมากเลยเพราะปลามันก็กินเรื่อยๆนะ ผมว่าก็ตกเรื่อยๆเพลินๆมาพักผ่อนก็สนุกดีตรงนี้ เดี๋ยวงวดหน้าผมมาใหม่งวดหน้าผมจะมาคนเดียว นี่ก็ยังไม่ทันได้เก็บเราเก็บไปคันเดียว เอาเป็นว่าขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการติดตามเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ และคลิปหน้าผมจะไปไหนคอยติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามและคลิปหน้าเจอกันครับผม